ยินดีที่นายพิธาได้กลับเข้าไปทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งหลายท่านได้ติดตามการไลฟ์สดที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยที่นายพิธาถือหุ้น ITV แต่ ITV ไม่ได้เป็นสื่อ หลายคนก็คือพวกฝั่งด้อมส้มเองก็คงดีใจนะ ผมเห็นตามภาพข่าวประกาศพิธาจะต้องเป็นนายกคนต่อไปก็ว่ากันไป แล้วก็หลายท่านก็มีความรู้สึกคาใจ โดยเฉพาะบรรทัดฐานการพิจารณาการถือหุ้นสื่อในอดีตที่ผ่านมานะการตัดสินหลายครั้งมองถึงการจดทะเบียน จริงๆแล้วถ้าเรามานั่งถกนั่งเถียงกันนะมาดูมุมมองที่ผู้บริหารของ ITV ที่ไปให้ปากคำต่อศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่าถ้าสปน.แพ้คดีและเขาได้ชนะคดีเขาจะตัดสินใจครั้งหนึ่งมันแล้วแต่ว่าศาลจะตัดสินน่ะถ้าบอกอ้าวในเมื่อคุณคาตรงนี้ไว้แสดงว่าคุณก็ยังมีเจตนารมณ์อยู่ไม่งั้นคุณก็ยกเลิกหมดทุกอย่างแล้ว ไม่ต้องไปฟ้องไม่ต้องไปอะไรแล้วอันนี้เป็นข้อสังเกตนะกันแต่ไม่เป็นไรผมไม่ว่ากันยินดีกับนายพิธาที่จะกลับเข้าไปทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นสสหรือจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในอนาคต